สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องต้นกล้าบ้าบอลวันนี้ก็จะมาคุยกันนะครับหลังเกมในศึกฟุตบอลคาราบาวครับรอบ 16 ทีมสุดท้ายนะครับเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาทางไบรตันนะครับเปิดบ้านแพ้ลิเวอร์พูลด้วยสกอร์2-3 โดยทีเด็ดของโคดี้กักโปนะครับทำให้ลิเวอร์พูลเดินหน้าเข้าสู่รอบถัดไปได้ยิงคนเดียว 2 เลยนะครับโดยส่วนรายละเอียดเกมเมื่อคืนมีอะไรกันบ้างแล้วก็มาดูกันดีกว่านะครับเริ่มที่ 11 ตัวจริงกันก่อนฝั่งไบรตันมา 4-2-3-1 นะครับประตูเจสันสตีลข้างหลัง 4 คนอีกอร์จูดิโอจับคู่ชองพอฟานเฮกเก้แบ็กซ้ายเฟอร์ดี้คาร์ดิโอกลูแบ็กขวาทาริกแลมตี้กองกลาง 3 คนเจคอบโมเดอร์จับคู่แมตต์ฟีเฟอร์กองตะลุกจูริโอซิโซปีกซ้ายซิมอนอดินกราปีกขวาบรยันกรูดาส่วนศูนย์หน้าตัวเป้าอีเวนเฟอร์กูสันนะครับส่วนทางฝั่งลิเวอร์พูลน่ะระบบ 4-2-3-1 เหมือนกันนะครับผู้รักษาประตูวิเตสลาฟยารอสหลัง 4 คนโจโกเมสจับคู่จาเรลคอนซาแบ็กซ้ายดิโรเบอร์สันแบ็กขวาคอนเนอร์แบรดลีย์กองกลาง 3 คนไทเลอร์มอร์ตันจับคู่วาตารุเอนโดของตัวลุกเคอร์ติสโจนปีกซ้ายโคดี้กักโปปีกขวาลุยดีอาร์ส่วนศูนย์หน้าตัวเป้าโดมินิกซัวสไลนะครับเรียกได้ว่าทั้ง 2 ทีมเนี่ย rotation เต็มสูบทั้งคู่เลยนะครับเนื่องจากว่าเป็นบอลคาราบาวครับนะครับถ้วยที่อาจจะไม่ได้ความสำคัญมากที่สุดนะครับถ้าเรียงกับ FA ครับแล้วก็พรีเมียร์ลีกก็เลยจะเป็นลักษณะแบบนี้อยู่แล้วนะครับ โดยในส่วนของลิเวอร์พูลที่น่าสนใจในวันนี้ก็คือไม่ใช้กองหน้าเลยนะครับเรียกได้ว่าเป็น double false nine นะครับสลับกันยืนระหว่างโซบอสไลแล้วก็เคอร์ติสโจนแล้วแต่จังหวะของเกมนะครับ ส่วนจุดเซอร์ไพรส์เนี่ยก็คือยารอสนะครับประตูมือ3เนี่ยได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงเลยนะครับหลังที่ ปีนี้อลิสันเบเกอร์เจ็บไปนะครับปกติเบอร์2เนี่ยจะรับโอกาสในฟุตบอลคาราบาวแบบนี้นะครับกลายเป็นว่าเคลเฮอร์ไปได้โอกาสในบอลลีกซะเยอะแล้วนะครับก็เลยนะลองให้มือ3อย่างยารอสที่ได้ลงมา10นาทีวันเจอคริสตัลพาเลซเนี่ยลองรับฝีมือดูบ้างว่าเป็นอย่างไรนะครับสำหรับทางอาร์เนอร์ในวันนี้นะครับ ในส่วนรูปเกมวันนี้นะครับ ในส่วนครึ่งเวลาแรกเนี่ยเปิดมาก็ต้องบอกว่าเป็นเกมที่ค่อนข้างสูสีกันเลยนะครับด้วยความที่ทั้ง2ทีมเนี่ย แดนหน้าเป็นตัวสำรองทั้งคู่นะครับจังหวะการจบสกอร์ในแดนสุดท้ายเนี่ยถือว่ายังคงจะมีความไม่เข้าใจกันในการเล่นร่วมหลายๆจังหวะเลยนะครับทั้ง2ทีมเลยแต่การประชันกันในแดนกลางเนี่ยผมว่าเวลาที่เป็นฝ่ายได้ครองบอลของทั้งคู่เนี่ยสู้กันได้ค่อนข้างสนุกนะครับโดยถือว่าเป็นการชิงไหวชิงพริบกันในแดนกลางเลยนะครับแต่พอเข้าสู่แดนสุดท้ายแล้วเนี่ยทำได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ในช่วงครึ่งแรกสำหรับทั้งคู่นะครับ โอกาสยิงในครึ่งแรกเนี่ยถือว่ามีน้อยด้วยกันทั้งคู่เลยนะครับไบรตันที่น่ากลัวที่สุดเนี่ยจะเป็นช่วงต้นเกมเลยจากแลมตี้ยิงด้วยซ้ายนะครับเติมมาในจังหวะนี้ยารอสเซฟเอาไว้ได้อยู่ส่วนลิเวอร์พูลมี2ครั้งนะครับที่ได้ลุ้นจากซูบอสไลน์นะครับยิงนาที32กับ38ทางแอนดี้โรเบอร์สันเติมมายิงนะครับเจสันสตีลก็จัดไป2เซฟ เช่นกันนะครับถือว่ายังมีออกไปคนละหมัด2หมัดนะครับแต่ยังไม่สามารถส่งความเสียหายให้กับทั้งคู่ได้นะครับเลยจบครึ่งแรกไปแบบตึงๆด้วยกันเสมอที่สกอร์ 0-0 อยู่นะครับ ส่วนเกมในช่วงครึ่งเวลาหลังลงมานะครับทางฝั่งไบรตันนะลงมาแล้วต้องบอกว่าพวกเขารีบพลาดมากเลยนะครับเพราะว่านาทีเดียวเองเนี่ยเขาก็ เสียมีความผิดพลาดเกิดขึ้น แล้วก็นำไปสู่การเสียประตูนะครับจากการวางบอลยาวของเจสันสตีลนะครับ โดนแอนดี้โรเบอร์สันฉกบอลได้ตัดมาจังหวะนี้ให้กับไทเลอร์มอร์ตันนะครับได้แทง killer pass ยกบอลออกมาทางซ้ายให้โคดี้กักโปนะครับได้สโตโลไปยิงแล้วก็ ตัดในนะครับตามสูตรด้วยขวาเข้าไปลูกนี้ก็เป็น1-0ลูกนี้เนี่ยต้องบอกว่าพอโดนตัดบอลเร็วมาแล้วเนี่ยไบรตันก็หลังเตรียมดันสูงที่จะบุกแล้วนะครับแต่พอไปเปลี่ยนจากรุกเป็นรับตรงนี้ไม่ทันนะครับก็เลยเนี่ยหลังดันสูงเราก็กักโปหลุดไปยิงได้เลยนะครับทำให้แผนที่ตามมาเตรียมมาเนี่ยคงจะพยายามเล่นยื้อเหมือนในครึ่งแรกแล้วก็บุกให้คมมากขึ้นนะครับก็ต้องเปลี่ยนไปนะครับหลังดันสูงมากขึ้นซึ่งก็ดูทำให้พวกเขาในเกมรุกเริ่มมาแล้วเหมือนกันนะครับ ความจริงโอกาสมารัวๆเลยช่วงที่เป็นโดนนำ 1-0 เนี่ยก็จะมีอดิงกล้ากับกูด้าเนี่ยได้ลุ้นกันไปคนละครั้งคนละดอกนะครับแต่ก็นั่นแหละครับพอหลังเริ่มดันสูงอะไรอย่างนี้แล้วนะครับลิเวอร์พูลเป็นทีมที่ใช้ความเร็วกับการโต้กลับดีอยู่แล้วนะครับก็มาได้ประตูที่2ในนาทีที่63นะครับจากจังหวะวางยาวของยารอสนะครับกลายว่าฟานเฮเก้เนี่ย โขกบอลไม่ดีนะครับเป็นลักษณะคล้ายๆลูกแรกเหมือนกันนะครับที่แบบพยายามจะให้บอลไปข้างหน้าเนี่ยแต่บอลจังหวะน้ำหนักมันไม่ถึงนะครับอย่างลูกนี้เนี่ยคล้ายลูกแรกเลยก็คือฟานเฮเก้โขกแต่น้ำหนักเบาไป แลมตี้ไม่ถึงบอลนะครับก็เลยเสียบอลแล้วกลายเป็นว่าลิเวอร์พูลเนี่ยจนจบจังหวะ play นี้เป็นกักโปที่ได้เอาไปจบเองรอบนี้นะครับก็เป็น 2-0 ทำให้ เกมเนี่ยคลายไปได้เยอะเลยนะครับที่บอกว่ากักโปรอบนี้เอาไปจบเองเนี่ยเพราะว่าผมลืมเล่าไปในจังหวะหนึ่งนาทีที่61เป็น2นาทีก่อนหน้านี้นะครับก็คือกักโปเนี่ยหลุดเดี่ยวตีคู่มากับโซบอสไลอยู่แล้วนะครับ แต่ลูกนี้กักโปใจบุญครับเลือกจ่ายให้กับโซบอสไลแล้วก็โซบอสไลยิงไปติดเซฟของเจสันสตีลทั้งที่ความจริงเนี่ยความจังหวะนี้ควรจะ ตัดสินใจได้ดีกว่านี้นะครับยังไงก็ต้องเข้าลูกนี้เพราะว่าถือว่าดวลเดี่ยวกับประตู 1-1 เลยแต่ก็นั่นแหละครับพอไม่เข้าแล้วตอนแรกยังเสียวเลยว่าทางลิเวอร์พูลจะโดนลงโทษหรือไม่นะครับแต่กลายเป็นว่ากักโปในจังหวะถัดมานะก็เนี่ยแหละครับที่เล่าไปเลยว่าเลือกยิงเองแล้วไม่พลาดนะครับก็เลยเป็น 2-0 แล้วความจริงเนี่ยเกมก็น่าจะปิดแบบไม่มีอะไรแล้วนะครับเพราะว่าไบรตันก็ดูจะ ยอมจำนนแล้วนะครับแต่นั่นแหละครับเกมเขาก็มากระเตื้องในช่วงการส่งตัวสำรองช่วงท้ายลงมาประมาณ15นาทีนะครับแดนนี่เวลเบกกับคารุมิโตมะนะครับเป็น2คนที่ลงมาแล้วทำให้เกมเนี่ย ทางฝั่งทัพนกนางนวลเนี่ยกระเตื้องขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะว่านาทีที่81เนี่ยพวกเขามาได้ประตูตีไข่แตกมานะครับจากจังหวะที่ควันซ่าไปจ่ายคืนหลังพลาดนะครับแล้วโดนอีแวนเฟอร์กูสันในยิงแต่ยารอสเซฟได้นะครับแต่โชเสียดายมากที่ตรงเนี้ยบอลปัดแล้วกระชอกไปท่ออดิงก้าได้ซ้ำนะครับเลยตีไข่แตกมา 1-2 แต่ลิเวอร์พูลเนี่ยก็ทำให้เกมเนี่ยเหมือนจะเบาไปอีกครั้งหนึ่งจากจังหวะที่โจนยิงแฉลบไปนะครับสตีลเซฟปัดมาแต่ไม่เข้าทางหลุยส์ดิอาร์ตในจังหวะสุดท้ายเลื้อยไปจนยิงได้อีกนะครับ 3-1 นาที 84 นะครับแต่ก็นั่นแหละครับ ลิเวอร์พูลวันนี้เซนเตอร์ไม่ใช่คู่หลักฟานไดแล้วก็กูนาเต้นะครับเป็นอีกหนึ่งครั้งที่นาที 90 นะครับแลมตี้ยิงบอลแฉลบ ตาเดลควันซ่านะครับลูกนี้ต้องบอกว่าโชคร้ายจริงๆนะครับหลังที่ลูกแรกเนี่ยพลาดไปก็น่าจะเสียความมั่นใจไปแล้วลูกนี้ไปบอลแฉลบโดนเขาอีกนะครับก็เลยตีมาอีกครั้งเป็น 2-3 นะครับแล้วก็ลุ้นเสียวๆกันอีกหน่อยจนท้ายเกมนะครับ ลิเวอร์พูลก็มีส่งสำรองพวกแม็คอลิสเตอร์ซาร่าอะไรเงี้ยเอามาเอาชัวร์นะครับ จนในท้ายสุดนะครับก็จบเกมไปได้นะครับลิเวอร์พูลก็ยันอยู่ชนะไปด้วยสกอร์ 3-2 นะครับ สรุปสิ่งที่เห็นได้ในเกมวันนี้นะครับผมมองว่าครึ่งแรกเนี่ยสูสีแต่ครึ่งหลังไบรตันลงมาแล้วเนี่ย ดีพลาดเกินไปหน่อยนะครับทำให้ game plan ที่เตรียมมาเนี่ยมันพังไปนะครับแล้วก็หลังต้องดันสูงมากขึ้นสุดท้ายแล้วก็ personal error นะครับก็แพ้ภัยตัวเองไปด้วยลักษณะแบบนี้เป็นประจำเลยไบรตันนะครับคือพวกเขาเนี่ยเป็นทีมที่ถ้าวันไหนเกมรุกแดนหน้าในเข้าล็อกอะไรต่างๆได้โอเคเนี่ยพวกเขาก็จะผลการแข่งขันได้นะครับแต่อย่างในวันนี้เนี่ยเกมรุกเป็นชุดสำรองชุดที่2นะครับก็เลยเป็นจุดที่ ความลงตัวในแดนบนเนี่ยถือว่าบุกได้ค่อนข้างหวือหวาแต่ความชัวร์นั่นแหละครับเป็นจุดที่ตัดสินเกมวันนี้เลยกักโบทำได้ดีกว่านะครับทางฝั่งลิเวอร์พูลก็เลยเป็นฝ่ายที่คว้าชัยชนะไปได้นะครับส่วนจุดที่น่าสนใจในรายละเอียดผู้เล่นวันนี้เนี่ยก็จะมีฟอร์ม ของโคดี้กักโปนะครับแน่นอน man of the match แน่นอนนะครับเป็นคนที่ เด่นที่สุดในวันนี้นะครับยิง2ประตูจากจังหวะที่มีนะครับครึ่งแรกเนี่ยอาจจะดูตันๆหน่อยแต่ครึ่งหลังพอกดสูตรติดเนี่ยมารัวๆเลยนะครับส่วนคนที่ฟอร์มกลับมาเล่นได้ดีครั้งหนึ่งก็คือแอนดี้โรเบอร์สันนะครับจากวันที่เจอกับอาร์เซนอลเนี่ยแน่นอนว่าเป็นช่องให้ทางโบกาโยซาก้าเนี่ยเจาะหนักแล้วก็ค่อนข้างเสียความมั่นใจไปเลยนะครับในวันนั้นแต่พอมาวันนี้เนี่ย ถือว่ากลับมาค่อนข้างเล่นดีครั้งหนึ่งแล้วก็เติมได้ถือว่ามันสะเดาเลยนะครับน่าเสียดายที่พลาดโอกาสในการยิงที่เล่าไปในจังหวะเกมนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรถือว่ากลับมาเรียกฟอร์มได้ดีเลยนะครับในวันนี้สำหรับแอนดี้โรเบอร์สันนะครับ ส่วนผู้รักษาประตูนะครับเป็นจุดที่เซอร์ไพรส์วันนี้ก็คือวิเตสลาฟยารอสนะครับมือ3ได้รับโอกาสเนี่ย ก็ถือว่า วันที่เจอกับพาเลซนะเราก็ได้เห็นกันไปบ้างแล้วนะครับว่า10นาทีเนี่ยก็มีช็อตเซฟให้เห็นอยู่ก็แสดงความนิ่งออกมาในวันนั้นนะครับทางอาร์เนอร์เนี่ยก็แสดงให้เห็นเลยนะครับว่าเขาก็กล้าที่จะส่งผู้เล่นที่ไม่ค่อยได้รับโอกาสลงเหมือนกันนะครับ อย่างในวันก่อนเนี่ยก็เปลี่ยนกลางยกชุดเลยในการเจอกับเวสต์แฮมนะครับวันนี้ก็ยังคงลักษณะแบบนั้นอยู่เปลี่ยนแทบจะยกชุดเหมือนกัน วันนี้ยารอสได้ลงนะผมมองว่าก็เป็นคนที่ช็อตเซฟเนี่ยเขาโชว์อีกครั้งนึงให้เห็นนะครับว่าประมาณ3เซฟเน้นๆเนี่ยในเกมเขาก็ทำได้ดีอยู่นะครับส่วนจังหวะถ้าพูดถึงการเล่นร่วม90นาทีเนี่ยบอลเท้าสู่เท้าของเขาเนี่ยผมว่าก็ดูจะพอได้อยู่นะครับ ถือว่าไม่ได้ทำให้รู้สึก มีความลนลานขนาดนั้นนะครับเวลาบอลอยู่ที่เท้าเขาก็สู้ได้ค่อนข้างดีเลยกับไบรตันที่เป็นทีม press ได้ค่อนข้างดีนะครับถือว่าเป็นจุดที่ยอดเยี่ยมเลยนะครับลิเวอร์พูลเนี่ยในช่วงที่เบเกอร์เจ็บไปนานๆอย่างนี้อย่างน้อยก็มีประตูที่ไว้ใจได้อีก2มือรอ standby อยู่นะครับก็เป็นจุดที่เหลือเชื่อนะครับว่าเมื่อก่อนเนี่ยลิเวอร์พูลถ้าไปช่วงที่แบบแมนยูรุ่งเรืองเนี่ยก็จะเป็นช่วง เดวิดเจมบ้างอะไรบ้างเงี้ยประตูไม่เคยจะรู้สึกว่าอุ่นใจได้ขนาดนี้เลยนะครับแต่พอมาช่วงนี้อลิสันเบเกอร์คิวินเคเลเฮอร์เนี่ยโอ้โหไว้ใจได้สุดๆแล้วยาลอสเนี่ยเล่นแบบนี้เนี่ยก็ถือว่าโอ้โหหายห่วงเลยนะครับกับช่วงที่เบเกอร์เจ็บไปแบบนี้นะครับก็เป็นจุดที่ดีไปในแง่ของ squad depth นะครับ ส่วนถ้าพูดถึงคนที่ต้องรีบเรียกฟอร์มกลับมาเลยนั่นก็คือจาเรลควอนซ่านะครับเป็นคนที่ตั้งแต่เปิดฤดูกาลเจออิปสวิชแล้ว เล่นแบบดูการอากาศผิดพลาดไปนะครับแบบไม่ชัวร์บ้างอะไรบ้างเงี้ย โดน drop ไปยาวๆเลยหลังจากนั้นนะครับก็ได้รับโอกาสในคาราบาวครับรอบที่ผ่านมาด้วยเกี่ยวกับเวสต์แฮมนะครับแต่ก็ยังโชว์ฟอร์มไม่น่าประทับใจอีกเลยตั้งแต่ วันนั้นมานะครับกับอิปสวิชนะโดยวันนี้เนี่ยก็พลาด2ดอกเหมือนกันนะครับในประตูที่เสียไปทั้งหมดนะอย่างลูกแรกเนี่ยก็อาจจะเข้าตาหน่อยเพราะว่าจ่ายคืนหลังพลาดเป็นลักษณะคล้ายๆกับฤดูกาลที่แล้วเลยนะครับเป็นเรื่องของความละเอียดในการเล่นเนี่ยที่ควอนซ่าต้องรีบปรับเลยนะครับปีที่แล้วเราจะเห็นได้เกมกับแมนยูนะครับที่อยู่ดีก็ไปจ่ายขวางสนามแล้วโดนบูโน่ฉกมายิงเฉยเลยนะครับอะไรแบบเนี้ย ผมว่าภาพรวมเกมวันนี้เขาก็เล่นได้ดีแล้วนะครับแต่เรื่องความละเอียดเล็กๆน้อยๆนี่แหละครับเป็นจุดที่ควอนซ่าจะต้องรีบพัฒนาแก้ไขต่อไปนะครับเพราะว่าในการเล่น 90 นาทีเนี่ยความละเอียดในแต่ละ play เนี่ยมันค่อนข้างสำคัญต่อจังหวะของเกมจริงๆนะครับเพราะว่าอย่างวันนี้ 2-0 จะชิวๆอยู่แล้วนะครับแต่กลายเป็นว่าไปจ่ายคืนหลังทำให้เกมต้องกลับมาเหนื่อยครั้งหนึ่งนะครับส่วนลูกที่2ที่เสียไปในวันนี้ผมว่าอาจจะมีเรื่องโชคร้ายมาเกี่ยวข้องด้วยนะครับเพราะว่าจังหวะบอลยิงมาอย่างเงี้ยจะหลบเนี่ยไงเนี่ยมันก็ยากจริงๆนะครับก็เลยเป็นบอลฉลับเขาเข้าประตูไปในวันนี้ เป็นจุดที่ผมอาจจะไม่ค่อยโทษเขาสักเท่าไหร่แต่ก็ต้องเรียกฟอร์มกลับมาแล้วนะครับเดี๋ยวโปรแกรม Boxing Day มาอีกผมว่าช่วงนั้นเนี่ยลิเวอร์พูลก็น่าต้องมี rotation center บ้างแต่ณเวลานั้นเนี่ยไม่รู้ว่าโจโกเมสอาจจะได้รับโอกาสควันซ่าไหมนะครับตรงนี้เป็นจุดที่ต้อง มาดูกันนะครับแต่ในบอลคาราบาวครับอย่างเงี้ย ก็น่าจะมีลุ้นในเกมถัดไปอยู่นะครับเพราะว่าผลจับฉลากที่ออกมาเนี่ยลิเวอร์พูลก็โชคดีมากเลยนะครับที่ไปเจอกับทางเซาท์แฮมป์ตันนะครับที่ถือว่าหลบทีมใหญ่ได้หมดเลยในการมีทีมเข้ารอบนี้มาเนี่ยมีสเปอร์นะครับมีแมนยูไนเต็ดมีนิวคาสเซิลแต่ลิเวอร์พูลมาเจอเซาท์แฮมป์ตันได้เนี่ยถือว่าเป็นอะไรที่โชคดีมากๆแล้วนะครับก็น่า rotation เต็มสูบได้ต่อไปนะครับตรงนี้จาเรลควันซ่าน่าได้รับโอกาสในเกมหน้าอยู่นะครับผมคิดว่าอย่างนั้นนะครับทางฝั่งลิเวอร์พูลก็เป็นประมาณนี้นะครับใน part ที่น่าสนใจของ11คนนะครับ นอกนั้นเนี่ยผมว่าก็สูสีกับทางไบรตันทั้งหมดนะครับวันนี้ไม่ได้มีใครรู้สึกว่าโดดเด่นหรือว่า drop เกินไปขนาดนั้นนะครับส่วนทางไบรตันวันนี้เนี่ยถ้าพูดถึงฟอร์มผู้เล่นที่น่าสนใจเนี่ยผมยกให้เป็นไซมอนอดินกราปีกชาวไอวอรี่โคสต์นะครับเป็นคนที่ดูหวือหวาที่สุดในเกมรุกแล้วนะครับแล้วก็มีผลผลิตเป็นสกอร์ที่ออกมาในสนามด้วยในวันนี้นะครับแต่คนอื่นๆเนี่ยก็ถือว่ามีลักษณะหวือหวาเนี่ยนะครับแต่ขาดความชัวร์ไปเยอะเลยแบบเอนซิโซ่เงี้ยตั้งแต่หายเจ็บกลับมายังไม่เห็นเขาฟอร์มยอดเยี่ยมเท่าตอน2ปีที่แล้วอีกเลยนะครับหรืออีวานเฟอร์กูสันเนี่ยตั้งแต่แฮตทริกกับวันนิวคาสเซิลที่ผมคุ้นๆว่าผมทำคลิปด้วยในวันนั้นนะครับ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยผมไม่เห็นเขายิงแบบสม่ำเสมออีกเลยนะครับเรียกได้ว่าฟอร์มเนี่ยก็หายไปพอสมควรเลยสำหรับ2รายนี้นะครับ ส่วนบริยันกรูด้าเนี่ยที่เอามาจากไมล์05ปีกขวาตัวใหม่เนี่ยก็ยังดูจะต้องปรับตัวกับจังหวะฟุตบอลกับเพื่อนๆอีกนะครับตรงนี้ก็เป็นประมาณนี้ไป part ไบรตันนะครับส่วนข้างหลังเนี่ยก็ต้อง ปรับเรื่องของ personal error ให้กลับมาดีอีกครั้งหนึ่งให้ได้นะครับ กับทางฝั่งไบรตันเนี่ยก็เป็นเรื่องแบบนี้นะครับที่พวกเขาก็ต้อง กลับมาให้ได้นะครับเพราะว่าความผิดพลาดเฉพาะตัวเนี่ยต่อให้เล่นดียังไงถ้าพลาดแบบนี้ต่อนะครับบอลบิวอัพนะครับก็ลำบากนะครับสำหรับทางฝั่งไบรตันซึ่งพวกเขายืนกรานที่จะเล่นแบบนี้อยู่แล้วด้วย ไม่ว่าจะเปลี่ยนโค้ชมากี่คนนะครับตรงนี้เป็นจุดที่เขาก็ต้องว่ากันต่อไปในเกมนัดหน้านะครับภาพรวมเกมวันนี้ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับก็หากใครชอบคลิปแบบนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจช่องกล้าบ้าบอลนะครับคลิปต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็เวลาหมดเวลานะครับขอตัวลาไปก่อนไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ